สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาถามประวัติคุณมิมมิมนะคะ ว่ามีเหตุการณ์สุโคหรือว่าอะไรบ้างนะคะ ก่อนแรกก็ขอแนะนำตัวนะคะ ชื่อแป้งสีหน้าไงก็ได้นะคะ วันนี้ก็มาเยี่ยมบ้านมิมมิมนะคะ สวัสดีค่ะคุณมิมมิมคะคุณมิมมิมมีประวัติอะไรให้เราฟังกันได้ไหมคะ
ไม่รู้ค่ะ ถามสิคะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อก็ชื่อมิมี่ค่ะ
และพ่อแม่ชื่ออะไรคะ
พ่อชื่อตอกแม่ชื่ออุ๋ยค่ะ
และตองนี่มันมีตะปูหรือโคนคะ
ตอกค่ะไม่ใช่ตอก
คือเราก็จะถามตอนนะคะ เกิดปีพศอะไรบ้างคะ
อะไรพ่อ เกิดปีพศ 2547 ค่ะ
อ๋อ
ถ้าเป็นคริสตศักราช2004
แล้วชอบกินอะไรอย่างแรกคะ
ชอบกินผลไม้ชอบทุกอย่างค่ะ
ผลไม้ อ๋อ ไม่เป็นหน้าเลยนะคะ
<laughs>
และก็ผักเช่นกันด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะผักไม่เลือกกินเหมือนใครบางคนหรอกค่ะ
อ๋อค่ะ ใครก็ไม่รู้เนาะ
เนอะ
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 นี่ค่ะกล้องหันไปเลยค่ะนี่แหละค่ะคนนี้แหละค่ะไม่กินผัก
ใครไม่กินหรอ
ไม่มีอะไรลมพัด
วันนี้เราก็จะมา ขอ VS นะคะ VS ความน่ารักนะคะ มาค่ะ เราก็จะมาถ่ายรูปกันนะคะ กดแชะ 1 2 3 1 2 3นี่ค่ะก็คือความน่ารักที่เราได้ถ่ายรูปกันไปเมื่อสักครู่แล้วนะคะสำหรับใครที่กำลังดูคลิปนี้นะคะ ให้เลือกนะคะว่าแป้งซีไนท์กับมิมมิมนะคะใครจะผู้ชนะคะ คือเราหมายเลขที่1ส่วนมิมมิมหมายเลขที่
สอง
โอเค
เราไปเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ
ก็อย่าลืมด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามชมคลิปอื่นๆ อย่าพลาดนะคะ IG แป้ง1997นะคะ Facebook แป้งซีไนท์ยังไงก็ได้นะคะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปใต้ล่างนี้นะคะ
เราด้วยนะคะเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
เอาไว้เดี๋ยวอันนี้เว้นไว้ใต้ล่างนะคะ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย